ไทยยามาฮ่าหวัง เขมินท์ คูโบะรักษาโมเมนตัมที่ดีจากนัดประเดิมเวทีโมโตทูในเกมที่บาร์เซโลนาโดยเชื่อว่าดาวบิดสายเลือดไทยมีดีพอที่จะคว้าโพเดียมแรกบนสังเวียนระดับโลกให้กับตนเองจากการชิงชัยสุดสัปดาห์นี้ในการแข่งขันสนามที่ สาม ศึก ซีอีวี โมโตทู ยูโรเปี้ยน แชมเปี้ยนชิพ เค เค เขมินท์ คูโบะคว้าโอกาสเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของศึกโมโตทูจากการชิงชัยในสนามเจ็ดที่บาร์เซโลนาประเทศสเปนทว่าด้วยข้อจำกัดในเรื่องของเวลาส่งผลให้ดาวบิดไทยต้องทำงานอย่างหนักเพื่อปรับตัวเข้ากับรถแข่งและสามารถยกระดับมาตรฐานของตนเองบิดจบการแข่งขันในอันดับ ยี่สิบหก พร้อมด้วยประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวได้จากเรสดังกล่าวในสุดสัปดาห์นี้ยอดนักบิดสายเลือดไทยมีคิวลงทำการชิงชัยในสนามที่ สาม ศึก ซีอีวี โมโตทู ยูโรเปี้ยน แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด ณ เซอร์กิต เดอ บาร์เซโลนา คาตาลุญญา ประเทศสเปนเช่นเดิมโดยไทยยามาฮ่ามอเตอร์เชื่อว่าเขมินท์จะสามารถรักษาความต่อเนื่องไว้ได้หลังจากได้ลงบิดบนสังเวียนเดียวกันนี้ในสุดสัปดาห์ก่อนหน้าสำหรับสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการแข่งขันศึก ซีอีวี โมโตทู ยูโรเปี้ยน แชมเปี้ยนชิพ หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้มอบประสบการณ์ของการแข่งขันระดับโลกให้กับเขมินท์ คูโบะและค่อนข้างโชคดีที่การแข่งขันในรายการ ซี อี วี เป็นคิวของสังเวียนชิงชัยที่บาร์เซโลนาประเทศสเปนซึ่งเป็นสนามเดียวกันกับเกมโมโต จี พี ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเราเชื่อว่าความต่อเนื่องของการแข่งขันในสนามเดียวกันเป็นสัปดาห์ที่สองจะส่งผลให้นักแข่งของเราสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสร้างโอกาสคว้าโพเดียมแรกบนเวทีระดับโลกในฐานะตัวแทนนักแข่งไทยให้กับตนเองและต้นสังกัดนายวีรพงษ์ธนากิจจานนท์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายกีฬายานยนต์บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดกล่าว เค เค เขมินท์ คูโบะได้รับการผลักดันเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของศึก ซี อี วี โมโตทู ยูโรเปี้ยน แชมเปี้ยนชิพนับตั้งแต่การชิงชัยในฤดูกาล สองพันสิบเก้า และสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นประเดิมฤดูกาลแรกด้วยอันดับ เก้า บนตารางแชมเปี้ยนชิพและปิดซีซั่นด้วยอันดับเดียวกันนี้ในฤดูกาลที่ผ่านมาแม้จะพลาดลงซิ่งในสองสนามแรกของฤดูกาลทว่ายังไม่สามารถคว้าโพเดียมแรกให้กับตนเองโดยผลงานที่ดีที่สุดคือการซิ่งจบการแข่งขันด้วยอันดับ สี่ ศึก ซี อี วี โมโตทู ยูโรเปี้ยน แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด สนามที่ สาม ของฤดูกาลมีคิวดวลความเร็วระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายนนี้ ณ เซอร์กิต เดอ บาร์เซโลนา คาตาลุญญา ประเทศสเปนแฟนความเร็วสามารถตามเชียร์นักบิดไทยผ่านการถ่ายทอดสดทาง YouTube Channel เอฟ ไอ เอ็ม ซี อี วี Repsol โดยเกมรอบชิงชนะเลิศจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายนออกสตาร์ท race แรกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยต่อด้วย race ที่สองในเวลา ยี่สิบนาฬิกา